สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับสวนณัฐธนันนะคะ วันนี้เราจะพามาชมวิธีการขยายพันธุ์องุ่นด้วยการติดตานะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ลำดับแรกเริ่มแรกนะคะ เราต้องหา กิ่งป่า อันนี้คือกิ่งตุ้มตอนของตอป่า เราทำการตอตอนกิ่งตอป่าขึ้นมาก่อน เพื่อใช้เป็นต้นตอในการที่จะมาเสียบตานะคะ ตอป่าลักษณะที่ดีก็คือรากต้องแข็งแรง จำนวนรากเยอะ ใบแข็งแรง ไม่มีโรค ดูทั้งหน้าใบและหลังใบ ไม่มีโรคนะคะ อ่ะ อย่างที่สองที่จะต้องเตรียมก็คือ กิ่งตาพันธุ์ ซึ่งมีลักษณะแบบนี้ เป็นตาพันธุ์ของแต่ละสายพันธุ์ค่ะ ลักษณะเขาเป็นตาแก่ กิ่งเขาจะเป็นสีน้ำตาล ไม่ต้องตกใจนะคะ กิ่งสีน้ำตาลไม่ตายค่ะ สามารถเจริญเติบโตได้ อย่างที่สามที่ต้องมีก็คือพลาสติกที่ใช้ในการพันกิ่ง แล้วก็มีดติดตา ต่อไปเริ่มเลยนะคะ ลำดับแรกเราทำการ เหลาตา ใช้วิธีการเหลาตาให้เรียบร้อยนะคะ เก็บให้เลี่ยม แล้วก็บากตาค่ะ บากตาพันลงไป ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ บากไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยค่ะ เราก็นำตอป่ามา บากให้มีลักษณะเดียวกัน กับตานะคะ ปาดลงไปค่ะ เขาก็จะมีลักษณะเดียวกัน กิ่งขนาดนี้เลือกขนาดตาให้มีความเหมาะสมกับกิ่ง ตาที่เราบากไว้เสียบลงไปค่ะ เขาก็จะพอดีกันนะคะ ใช้พลาสติก พันกิ่งค่ะ พันให้แนบสนิทและอย่าให้มีร่องที่น้ำไหลลงไปได้ เพราะไม่งั้นตาพันจะไม่ติด เนี่ยค่ะ ทำการพันตา พันให้สนิทนะคะ เรียบร้อยค่ะ เนี่ยติดแบบนี้เพียงเท่านี้ ต้นที่ติดแบบนี้เราก็จะได้เป็นต้นพันธุ์องุ่นนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์แบล็กโอปอ สามารถนำกิ่งนี้ไปลงปลูกในแปลงปลูกได้เลย หรือบางท่านยังไม่แน่ใจก็คือเอาไปใส่ลงถุงชำได้เหมือนกัน เลี้ยงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันตานี้ค่ะ จะแตกขึ้นมาเป็นต้น ตานี้เรียกว่าต้นจริง เรียกว่าตาพันธุ์จริง เลี้ยงตานี้ไป ระหว่างที่เลี้ยงมันอาจจะมีตาที่แตกมาตามข้อใบของป่าทุกข้อนะคะ ให้ลูกค้าทำการเด็ดทิ้ง เพื่อดันตาพันธุ์ตานี้ให้แตกเพียงตาเดียวเท่านั้น ค่ะ ง่ายๆ คลิปนี้ง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ หรือต้องการกิ่งพันธุ์ที่สำเร็จรูปแล้ว สามารถติดต่อมาที่สวนณัฐธนันได้ค่ะ เอ่อ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีความรู้มาแนะนำกันใหม่ค่ะ